สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้เราก็มาเก็บข่าวบนโซฮูกันต่อค่ะ ทางด้านของบล็อกเกอร์ ไอ ดี นะคะเซินหมิง Talk Entertainment ลงไว้เมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ เกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบันนะคะของนางเอกรุ่น เก้าสิบห้า เอส ก็คือนางเอกที่เกิดนะคะตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เป็นต้นไปนะคะเขาบอกว่าความนิยมไม่ลดลง แต่ว่าความล้มเหลวในผลงานเนี่ยมีมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขาเขียนบทความข่าวนี้ไปในทิศทางไหนนะคะเขาบอกว่าในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยก็คือนางเอกรุ่น เก้าสิบห้า เอส นะคะยังคงเป็นจุดสนใจหลักของตลาดละครของวงการบันเทิงจีนแผ่นดินใหญ่ พวกเธอไม่เพียงแต่มีทรัพยากรมากมายนะคะแล้วก็ปรากฏตัวบนแพลตฟอร์มต่างๆบ่อยครั้งเท่านั้น แต่ยังต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ลำบากด้วย แม้จะมีความนิยมสูง แต่พวกเธอก็ยังไม่ได้รับบทบาทที่โดดเด่นอย่างแท้จริงค่ะโจเย่นะคะ ลู่อี้เสี่ยว เทียนซีเหวย แล้วก็จางจิงอี้ นักแสดงหญิงทั้งสี่คน ที่ถูกขนานนามว่าเป็นตัวแทนของดาราดาวรุ่งนะคะ ได้สร้างฐานแฟนคลับไว้มากมายจากละครย้อนยุค แล้วก็อารมณ์ศิลปิน แต่ว่าพวกเธอก็ไม่สามารถจะฝ่าฟันอุปสรรคนะคะของคนคุ้นเคยแต่ไม่ประสบความสำเร็จในกระแสหลักไปได้นะคะ อย่างต่อเนื่องความสำเร็จในอาชีพการงานของพวกเธอนั้นไม่เพียงแต่กำหนดเส้นทางอาชีพของแต่ละคนเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงความวิตกกังวลแล้วก็ความท้าทายค่ะ ที่นักแสดงนะคะรุ่น เก้าสิบห้า เอส เหล่านี้ต้องเผชิญในวงการบันเทิงปัจจุบันอีกด้วยนะคะสำหรับในรุ่นนี้นะคะก็จะมีเจ้าลู่ซืออยู่ด้วยนะคะ แล้วก็มีคุณวีซูซินอยู่ด้วยนะคะ มีหลายๆคนที่คนไทยรู้จักนั่นเองค่ะในปีที่ผ่านมานะคะ ในเนื้อข่าวบอกว่าทางนางเอกนะคะ รุ่น เก้าสิบห้า ต้องเผชิญกับความผันผวน แล้วก็การปรับเปลี่ยนบทบาท ในด้านหนึ่งนั้นเนี่ยเมิ่งจื่ออี้ทำลายสถิติผู้ชมนะคะ จากเรื่องบุปผาเหนือลิขิต แล้วก็ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งนักแสดงหญิงระดับท็อปได้สำเร็จนะคะซ่งจูเอ๋อนั้นกลับมาอย่างแข็งแกร่งหลังจากเงียบหายไปหนึ่งปีครึ่ง ด้วยละครยอดฮิตสองเรื่องในปีเดียวกันก็คือล่าปีศาจพิฆาตรักแล้วก็ปรปักษ์จำนนนะคะ กลับมาได้รับความนิยมอีกครั้งค่ะลีลันตี้เองก็ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นนะคะ จากเรื่องบันทึกหิมะแห่งรุ่งอรุณ แล้วก็ได้รับโอกาสมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ ในทางกลับกันนั้นนะคะ อดีตตัวแทนระดับท็อปเลยของรุ่น เก้าสิบห้า ก็คือเจ้าลู่ซือแล้วก็วีซูซินต่างก็ตกต่ำลงเนื่องจากมีข่าวเช้าแล้วก็ข้อพิพาทนะคะ เรื่องสัญญาแล้วก็กระแสความคิดเห็นของสาธารณชนโจมตีอยู่บนโลกออนไลน์ค่ะแม้ว่าเจ้าลู่ซือนั้นจะพักงานไปนะคะ แต่ว่าหลังจากการ on air นะคะ เกมรักในเงารวงออกมา โดยที่ไม่มีการโปรโมทใดๆค่ะ ก็ยังคงพิสูจน์ให้เห็นถึงเสน่ห์แล้วก็ความโดดเด่นของเจ้าลู่ซือในละครได้นะคะ ขณะที่วีซูซินนั้นต้องเผชิญกับปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้น บ่อยครั้งแล้วก็ความล่าช้าของการ on air ของละครเรื่องใหม่ของเธอด้วยนะคะก็ทำให้แฟนๆสูญเสียไปบางส่วนแล้วก็ความนิยมในตลาดลดลงอย่างมากเลยค่ะในตลาดบันเทิงจีนนะคะที่มีการแข่งขันสูงเช่นนี้เนี่ยโอกาสของนักแสดงหญิงที่เกิดในช่วงทศวรรษ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ กลับมีความไม่แน่นอนมากขึ้นเรื่อยๆนะคะพวกเธอต้องการงานอย่างเร่งด่วนเพื่อเปลี่ยนแปลงชะตากรรมแล้วก็รักษาสถานะเอาไว้ค่ะแล้วก็ค้นหากุญแจสำคัญในการฝ่าฟันอุปสรรคด้วยนะคะในบรรดานักแสดงหญิงเหล่านี้นะคะโจเย่ก็โดดเด่นด้วยอารมณ์ที่เยือกเย็นแล้วก็ดูแล้วเป็นสาวเย็นชานะคะทำให้เธอกลายเป็นหนึ่งในนักแสดงหญิงที่เกิดในช่วงทศวรรษ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ที่มีอนาคตไกลที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่เหนือสมรภูมินั้น on air นะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะภาพนะคะภาพลักษณ์ของเธอกลับยังคงฝังแน่นอยู่ในใจผู้ชมด้วยนะคะแล้วก็ยังคงเกิดข้อถกเถียงเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงบทละครนะคะมากเกินไปอะไรเงี้ยแม้ผู้ชมจะชื่นชมการแสดงของโจเย่แต่ว่าพวกเขาก็หวังว่าโจเย่จะสามารถสร้างผลงานที่โดดเด่นได้มากกว่านี้นั่นเองนะคะเธอต้องการนะคะบทละครต้องการผลงานที่มาปลุกเร้าอารมณ์อย่างเร่งด่วนเลยเพื่อช่วยให้เธอหลุดพ้นจาก ความเป็นไปได้ที่จะตกต่ำลงในอนาคตหากไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะเถียนซีเว่ยนะคะด้วยภาพลักษณ์ที่อ่อนหวานและก็อารมณ์ที่สดใสค่ะเป็นที่รักของผู้ชมอย่างสุดซึ้งเลยนะคะได้รับการยกย่องว่าเป็นตัวแทนของสุนทรียศาสตร์แห่งความเศร้าโศกอันอ่อนหวานค่ะรอยยิ้มอบอุ่นของเถียนซีเว่ยแล้วก็อารมณ์ที่อ่อนไหวของเธอไม่เพียงแต่ชนะใจผู้ชมเท่านั้นนะคะแต่ยังทำให้เธอได้รับการสนับสนุนจากแบรนด์ต่างๆมากมายค่ะแม้ว่าบทบาทของเธอในละครโรแมนติกนะคะหวานๆอย่าง ที่เคยแสดงมานะคะก็ได้รับความนิยมอย่างมากก็จริงแต่นั่นกลับเป็นการจำกัดขอบเขตการแสดงของเธออยู่บ้างนะคะการแสดงของเธอต่อมาในบทบาทขององค์หญิงหลินอันนะคะก็แสดงให้เห็นถึงเสน่ห์ที่เหนือความคาดหมายแล้วก็ประสบความสำเร็จในการก้าวข้ามขีดจำกัดของคำว่าสาวหวานค่ะหากเธอกล้าที่จะลองทีมละครที่มีความสมจริงในผลงานบ้างในอนาคตนะคะอาจจะเป็นกุญแจนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงของเถียนซีเหวยได้ค่ะต่อมาจางจิงวี่นะคะก็โด่งดังมานะคะหลายเรื่องเลยจากละครซึ่งก็ได้รับการยกย่องว่าเป็นนักแสดงหญิงคุณภาพระดับภาพยนตร์กันเลยทีเดียวนะคะการแสดงของเธอในบทบาทของเซียงอันถูในตำนานจังไห่เองก็ได้รับการยอมรับในฝีมือการแสดงเป็นอย่างดีค่ะและละครจาตำนานจังไห่นี้ก็ได้รับความนิยมอย่างล้นหลามเช่นกันนะคะอย่างไรก็ตามเนี่ยความสามารถในการแบกรับบทบาทสำคัญของจางจิงอี้ยังคงต้องการการยอมรับค่ะบทบาทนำของเธอนะคะไม่ว่าจะเป็น The Unique หรือว่าเป็น หวนวี่นะคะก็ได้รับการตอบรับที่ค่อนข้างไม่ค่อยดีนะค่อนข้างเงียบแม้ว่าเธอจะมีเสน่ห์เฉพาะตัวแต่ว่าเธอต้องท้าทายตัวเองด้วยบทบาทที่ลึกซึ้งนะคะแล้วก็ละเอียดอ่อนยิ่งขึ้นเพื่อพัฒนาอาชีพการแสดงของเธอค่ะทางด้านของลู่อี้เสี่ยวบ้างนะคะเธอแสดงให้เห็นถึงศักยภาพตั้งแต่ครั้งแรกนะคะที่เธอแสดงในเหนือเมฆาชะตาลิขิตค่ะดึงดูดความสนใจอย่างมากด้วยภาพลักษณ์ที่สดใสแล้วก็สะอาดตานะคะจากมาจากนั้นมานะคะก็ได้ชมการแสดงในเรื่อง The Best Son in Law แล้วก็มาเรื่องพรห้าประการด้วยแต่อย่างไรก็ตามก็ยังไม่เป็นที่น่าพอใจนักนะคะแต่เธอนั้นก็ได้รับเรตติ้งสูงถึง เจ็ดจุดแปด ในเรื่อง ในชิงอินโต้ป่านด้วยค่ะซึ่งแสดงให้เห็นถึงศักยภาพในการก้าวข้ามขีดจำกัดนะคะแล้วก็การแสดงของเธอสู่ห้วงเมคาเองนะคะก็ดูว่ามีลักษณะของความจริงใจแล้วก็เป็นธรรมชาติด้วยหากได้รับโอกาสนะคะได้รับบทบาทดีๆแล้วก็ได้ผู้กำกับที่แข็งแกร่งขึ้นเนี่ยลู่อี้เสี่ยวก็จะมีศักยภาพที่จะกลายมาเป็นม้ามืดในบรรดานักแสดงหญิงรุ่นนะคะรุ่นที่เกิดปี หนึ่งเก้าเก้าห้า เป็นต้นไปค่ะปัจจุบันนั้นสถานการณ์ของนักแสดงหญิงนะคะยุคที่เกิดหลังปี หนึ่งเก้าเก้าห้า เนี่ยกำลังซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะพวกเธอไม่เพียงแต่ต้องแข่งขันกับตำแหน่งเดิมของนักแสดงหญิงยุคหลังปีที่เกิดปี แปดสิบห้า ด้วยนะคะ แปดสิบห้า เอส แต่ยังต้องเผชิญกับการก้าวขึ้นอย่างรวดเร็วของนักแสดงนะคะของรุ่น สองพัน อีกด้วยค่ะกวนเสี่ยวถงนะคะเองก็ความนิยมแล้วก็ได้รับรางวัลมากมายก็ยังคงครองตำแหน่งสูงสุดในวงการบันเทิงได้ในรุ่นเล็กนะคะมีซ่งจูเอ๋อประสบความสำเร็จแล้วก็ comeback มาอย่างสมบูรณ์นะคะด้วยผลงานปรปักษ์จำนนไปลู่เองนะคะเธอก็เป็นรุ่นเธอเกิด เก้าสิบสี่ นะเพื่อนๆแต่ก็แล้วแต่นักข่าวว่าจะจัดเธอไปอยู่ไปอยู่รุ่นไหนบางทีก็อยู่ เก้าสิบ เอส บางทีก็อยู่ เก้าสิบห้า เอส นะคะไปลู่เองก็ได้รับการเสนอเข้าชิงรางวัล Asian Content Award ด้วยนะคะจากผลงานเรื่องล่องเรือชีวิตสู่ทิศเหนือค่ะก็ยังไปลู่ยังคงสามารถรักษาตำแหน่งนะคะราชินีแห่งวงการละครได้อย่างมั่นคงทีเดียวนะคะในทางกลับกันนะคะความกังวลของนักแสดงนะคะที่เกิด เก้าสิบห้า เอส ขึ้นไปก็อยู่ที่ความจริงที่ว่าแม้พวกเธอจะมีทรัพยากรมากมายเนี่ยแต่ว่าพวกเธอก็ยังขาดผลงานที่สะท้อนนะคะถึงยุคสมัยอย่างแท้จริงสิ่งที่พวกเธอต้องการคือบทละครที่ดีผลงานที่แหวกแนวแทนที่จะพึ่งพาเส้นทางที่ปลอดภัยนะคะอย่างละครโรแมนติกหวานแหววแล้วก็ละครอิงประวัติศาสตร์พอท้ายที่สุดแล้วเนี่ยกระแสความนิยมที่แผ่ซ่านไปทั่วย่อมจางหายไปแล้วก็แบรนด์ต่างๆก็จะค่อยๆดูล้าสมัยค่ะพวกเธอสามารถรักษาฐานที่มั่นในตลาดที่มีการแข่งขันสูงได้ด้วยการท้าทายตัวเองอย่างต่อเนื่องด้วยบทบาทแล้วก็ผลงานใหม่ๆนะคะก็สรุปกันหน่อยนะคะก็คือเอ่อการก้าวขึ้นมามีชื่อเสียงนะคะของนักแสดงหญิงในรุ่น เก้าสิบห้า เอส นั้นก็จำเป็นจะต้องไขนะคะด้วยความสามารถของตัวเองในการที่จะก้าวต่อไปนั่นเองก็คือต้องกล้าที่จะ รับบทบาทที่ดีนะคะแล้วก็มีโอกาสได้ทำงานกับผู้กำกับดีๆค่ะดังที่ชาวเน็ตก็กล่าวเอาไว้ว่านะคะการเป็นดาราไม่ได้ถูกกำหนดด้วยจังหวะเวลาหรือสถานที่นะแต่ว่าคือการได้สัมผัสกับบทบาทนะคะที่มันใช่สำหรับคุณนั่นเองค่ะเอาละค่ะก็จบเนื้อความข่าวนะคะเพื่อนๆคิดว่าอย่างไรกันบ้างสำหรับแอดวานก็มีความเห็นด้วยนะเพื่อนๆเพราะว่าบทละครเนาะเป็นสิ่งสำคัญมากเลยบางทีดาราพร้อมทุกอย่างนะคะชื่อเสียงแฟนคลับพร้อมจะสนับสนุนแต่บทออกมาบางทีมันก็โอ้โหแบกเกินไปจริงๆเนาะแบกอะให้ดาราเป็นคนแบกบทละครเอาไว้แล้วก็เป็นตัวที่แบบสร้างเงินสร้างทองให้กับละครในเรื่องของโฆษณาที่เข้ามาลงใช่ไหมล่ะอืมบางทีบทมันก็ไม่ได้จริงมันก็อ่อมเนาะเออบอกไม่ถูกเหมือนกันทำให้เกิดความน่าเบื่อบางทีก็เปิดเอาไว้เปิดเอาไว้เพื่อให้กำลังใจดาราที่เราชื่นชอบอย่างน้อยหนึ่งคนที่อยู่ในเรื่องอะไรประมาณนี้ก็เคยทำมาแล้วนะเพื่อนๆไม่ใช่ไม่เคยทำนะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเดี๋ยวเราไปเก็บข่าวอื่นๆกันบ้างนะคะวงการบันเทิงจีนใหญ่มากค่ะข่าวเยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะคะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขแล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงข้อมูลอะไรก็รับไปไว้แต่ไม่ต้องไปใส่ใจเยอะหรอกไม่ต้องหมกมุ่นผ่านมาเหมือนผ่านไปนะคะก็เดี๋ยวพอเราไปได้ยินอ๋อเคยได้ยินมาแล้วนี่นะอ๋ออย่างนี้นี่เองแต่ไม่ต้องไปหมกมุ่นกับมันเพื่อนๆค่ะปล่อยวางไปบ้างนะคะเราเสพข่าวเพื่อความบันเทิงแต่ถ้าเสพจนเรารู้สึกตึงเครียดอันนั้นก็ไม่ถูกทางแล้วนะคะขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะหวานลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ